ครับในประเด็นการให้ความช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางของอำเภอเขาพนมนะครับ เรายึดหลักการดำเนินการเชิงคุณภาพโดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ วิธีการก็คือเราจะใช้ฐานข้อมูลจริงนะครับเพราะฉะนั้นในการดำเนินการในชั้นแรกเนี่ย ก็จะนำฐานข้อมูลของกลุ่มเปราะบางทั้งหมด นะครับมาทำการรีเช็คข้อมูล หลังจากนั้นก็จะวางแผนพัฒนาคน ให้โอกาสนะครับให้ยืนด้วยตนเองไม่ใช่ไปประคองอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นฐานข้อมูลที่เราได้รับมาในขณะนี้นะครับทั้งมาจาก TP Map และก็จากส่วนราชการต่างๆที่ได้มาเนี่ย เป็นกลุ่มเปราะบางในเชิงครัวเรือนทั้งสิ้น 408 ครัวเรือน ถ้านับเป็นรายคนก็ 1,051 คนนะครับของอำเภอเขาพนม ผลการรีเช็คในขณะนี้ได้ดำเนินการไปแล้ว 459 รายนะครับคือคิดเป็นจำนวนคน แล้วก็ได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วก็วางแผนให้ความช่วยเหลือแล้วดังต่อไปนี้นะครับ อย่างแรกก็คือการให้ความสงเคราะห์ในเบื้องต้น ได้ดำเนินการแล้วทั้งหมด 70 รายนะครับ แล้วก็ได้มีการวางแผนและก็สร้างโอกาส ให้กับกลุ่มเปราะบางดังกล่าวอีก 389 ราย คงเหลือที่จะต้องทำการรีเช็คอีก 592 คนนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการนะครับ เมื่อได้ทำการรีเช็คครบถ้วนหมดแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่กระบวนการวางแผน อย่างที่ผมได้นำเรียนในเบื้องต้นก็คือ การพัฒนาคนหรือว่าการให้โอกาสคนที่จะลุกขึ้นยืนได้ด้วยตนเอง ครับ การให้ความช่วยเหลือในตามแผนที่ได้คาดหมายไว้นะครับ ก็จะให้แล้วเสร็จภายในไตรมาสที่ 1 ของปีงบประมาณ 2565 ครับ นี่คือ แนวทางการดำเนินการของอำเภอเขาพนม